ในมึงบอกมึงมีเล็บ
นี่ไงกูมีเล็บ
เส้นต่ำก็ลง
นี่ใช่ไหมที่ฉันตามหา น่าจะใช่ อยากให้เธอได้รู้จัก ว่ามันดีสักเท่าไหร ที่เธอรักฉันมากแค่ไหน สักวันจะรักให้มากกว่านั้น
อ่ะนี่ไง ร้อยหนึ่งผมจบ
แผนการมันเป็นยังไงจ๊ะ
อะไรที่มาก่อน
อ๋อโอเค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 
Every time I see you,
สายตา สายตาจ้าสายตา เดี๋ยว ทำอะไร
มันบังคับ
ทำอะไร
สักใจ ตอนแรกเล็ง
ทำเล็บ
มินนี่ไว้ให้มัน นี่นี่มินนี่อยู่ไหน
มีให้เลือกเต็มเลยอ่ะ
Birthday you Happy birthday you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่าจุดซะหน่อย
เติมเติมเติม
ดูใส่ใจกันจังเลยอ่ะ เทียนดับอันเดียวก็ไม่ได้
ครับผมครับผม ครับ มีความสุขมากๆนะครับ
ขอให้ทุกคน สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ขอให้ซีรีส์ดังๆนะครับ
ครับ
ขอบคุณมากที่ติดตามกัน แล้วก็ support กันมาโดยตลอดครับผม
เย้
เสียวโดนผม
อวยพรก่อน
อวยแล้วเมื่อกี้ไง
อวยให้ตัวเองด้วย
โอเค
เมื่อกี้รวม
เย้
เย้
วันนี้ไม่ไหว
เล่นคนเดียวไปก่อน
เบื้องหลัง
วันนี้ไม่ไหว
มีคนต้องลงไปถ่ายที่ทะเลคนเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว อือหือ <laughs> โมเมนต์อ้าวโคตรอบโอปป้า
และขณะนี้นะครับก้าวกำลังถ่ายอยู่นะครับ เราจะเข้าไปทำให้การถ่ายทำยากขึ้น นี่ สวัสดีครับ
ครับ
อ่ะวันนี้เรามาทำอะไรกัน
สดใสมาก
มันจะไม่เสร็จเพราะมึงเนี่ยแหละ
อ๋อโทษ
โอ้ขอโทษขอโทษ
ครับ
อ่าวันนี้เรามา fitting ชุดกัน
อ่าครับผมนี่นะ
ไทย
ถ่ายอยู่นี่บรรยากาศกองครับ
คึกคืนมาก
กับนางเอก
เอาผม เช้าขนาดนี้แต่เราก็เต็มที่นะฮะ
ให้บอกไม่เช้าเลยนี่
ตอนนี้กลางคืนกลางคืน
อย่างนั้นเลยอะ
โอเคครับ
โอเคครับ
ไอ้ก้าวไปถ่ายต่อก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะไม่เสร็จเอานะครับ หลายชุดมากเลย
เจอกันนะ